แพทย์ก็จะทำการซักประวัติเพิ่มเติมครับ เช่น วันหนึ่งคุณนอนกี่ชั่วโมง เวลานอนปกติของคุณเนี่ยคือกี่โมง แล้วคุณตื่นกี่โมง กลางคืนคุณ นอนนอนหลับสนิทเลยไหม ในเจ็ดชั่วโมงที่นอนหลับอยู่เนี่ยคุณคิดว่าหลับจริงๆได้กี่ชั่วโมง บางคนก็จะตอบหมอว่าแค่สามชั่วโมงเท่านั้นนะครับ กลางคืนคุณมีฝันร้ายหรือไม่ มีนอนกัดฟันหรือไม่ นอนดิ้นหรือไม่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตื่นในช่วงกลางคืนกี่ครั้งครับ ในทางการแพทย์เนี่ยเราอนุญาตให้คนไข้เนี่ยตื่นขึ้นมาช่วงกลางคืนได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น เช่นเป็นการตื่นมาเพื่อปัสสาวะนะครับ สำหรับคนอื่นๆที่ตื่นขึ้นมามากกว่าหนึ่งครั้ง เราก็จะสงสัยว่าอาจจะมีภาวะการนอนที่ผิดปกติ หรือโรคอื่นซ่อนอยู่ เช่น อาจจะเป็นเรื่องของเบาหวานที่ทำให้ตื่นขึ้นมาฉี่ปัสสาวะบ่อย